ของจุดผ่อนปลนกันบ้างนะคะคุณผู้ชมมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แล้วถูกรายงานมาอย่างต่อเนื่องเรื่องผลกระทบการค้าการขายต่างๆนะคะภาพหนึ่งรายงานมาจากพื้นที่การค้าชายแดนไทยเมียนมาในภาคเหนือนะคะคุณผู้ชมจุดที่มีการปักหมุดมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเป็นการปักหมุดหลังจากที่เขามีการเปิดจุดผ่อนปลนการค้าชายแดนหลักๆทั้งหมด 5 จุดนะคะและจุดที่คุณผู้ชมเห็นภาพบริเวณนี้นะคะนี่ฝั่งไทยนะคะคุณผู้ชมข้ามเส้นสีขาวบริเวณนี้ไปด้านนี้ค่ะเป็นพื้นที่ฝั่งเมียนมานะคะจุดที่มีการปักหมุดรายงานมานี้อยู่ในพื้นที่บ้านห้วยผึ้งตำบลห้วยผาอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะมีการค้าฝั่งตรงข้ามที่อยู่เมียนมานั้นก็คือบ้านนามนประเทศเมียนมานะคะตอนนี้ทั้งสองฝั่งจะค้าขายกันยังทำได้แต่ความเข้มงวดเกิดขึ้นแล้วค่ะคนจะข้ามไปมาไม่ได้แล้วนะคะสิ่งที่อนุญาตอย่างเดียวก็คือให้ของสามารถข้ามไปมาก็คือขนถ่ายสินค้าได้เท่านั้นเองค่ะแล้วก็มีมาตรการด้านสาธารณสุขในการขนถ่ายสินค้าอย่างเข้มงวดด้วยนะคะต้องใช้คำว่าการเปิดแนวการค้าชายแดนรอบนี้มีความสำคัญต่อเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารข้าวของต่างๆในชีวิตประจำวันของคนทั้งสองฝั่งเพราะอย่างที่เห็นในภาพละค่ะคุณผู้ชมว่าของที่เขาบรรทุกมาไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือรถบรรทุกขนาดใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นของกินของใช้นะคะจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นจุดที่อยู่ห่างไกลจากเมืองด้วยนะคะ ถ้าดิฉันซูมให้คุณผู้ชมดูอีกนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะจะเห็นว่า 5 จุดที่มีการเปิดแนวการค้าชายแดนอยู่ชายแดนจริงๆเลยค่ะฝั่งนู้นฝั่งเมียนมานะคะคุณผู้ชมแล้วมันอยู่ไกลจากเมืองมากเลยแต่ละจุดอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเดินทางยากลำบากดังนั้นการเปิดแนวการค้าชายแดนรอบนี้สำคัญและมีรายงานมาบอกด้วยว่าแม้จะเปิดแนวการค้าชายแดนแต่ภาพปัญหาที่เกิดขึ้นคือมีของกินของใช้บางอย่างเริ่มจะขาดแคลนแล้วนะคะลองดูกันหน่อยค่ะว่าแต่ละจุดที่มีการปักหมุดมาร์กมาให้ดูนั้นเป็นพื้นที่บริเวณไหนกันบ้างนะคะจุดที่มีการปักหมุดมาด้านบนจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือจุดผ่อนปรนการค้าบ้านห้วยผึ้งถัดลงมาด้านล่างในหมุดที่2นะคะเป็นจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนไทยเมียนมาเหมือนกัน จุดนี้อยู่ที่บ้านน้ำเพียงดินนะคะและจุดที่3ค่ะเป็นด่านห้วยต้นขนุนขยับลงมาด้านล่างนี้ก็คือเป็นจุดผ่อนปรนที่บ้านเสาหินนะคะและพื้นที่ด้านล่างสุดตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่การค้าชายแดนข้ามแม่น้ำสารวินจุดนี้ก็คือการค้าชายแดนที่บ้านแม่สามแลบนั่นเองนะคะภาพที่เห็นตอนนี้ในพื้นที่ลองชมภาพค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารหน่วยงานด้านสาธารณสุขดูแลกันเข้มงวดนะคะป้องกันการระบาดเพิ่มเติมของโควิด -19 เข้มงวดทั้งคนทั้งของเลยค่ะ เขามีการตั้งจุดสกัดตรวจวัดอุณหภูมิให้เว้นระยะห่างทางสังคมแล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือคนที่เดินทางมาส่งของเนี่ยจำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยเวลาที่ผ่าน เส้นเขตแดนการค้าด้วยนะคะ ให้ทุกคนสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะเป็นข้อมูลด้วยค่ะ ทีนี้พอมาถึงคำถามคือส่งของกันอย่างไร ส่งข้าวของที่บรรทุกมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะให้รถ2คันหันท้ายเข้าหากันแล้วคนขับไม่ต้องลงนะคะ จะมีคนงานในฝั่งไทยเนี่ยแหละค่ะคอยขนถ่ายสินค้าขึ้นลงให้ เพื่อที่จะลดการสัมผัสระหว่างบุคคลที่เดินทางข้ามไปมาระหว่างพรมแดนนะคะ นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นบริเวณแนวการค้าชายแดนไทยเมียนมาในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ อีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ขยับมาดูภาพการเตรียมความพร้อมบริเวณแนวชายแดนไทยมาเลเซียในพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะคะ จุดนี้ค่ะเป็นพิกัด อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะ ตอนนี้จุดผ่านแดนที่นั่นกำลังเตรียมความพร้อมรับคนไทยที่จะกลับมาจากฝั่งมาเลเซีย ฝั่งไทยอยู่ด้านบนค่ะ เป็นพื้นที่เขตเมืองตรงนี้ ส่วนพื้นที่ด้านล่างที่เห็นนี้ก็คือเป็นพื้นที่ฝั่งมาเลเซียนะคะ ที่ต้องเตรียมรับแบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ทางการมาเลเซียเขาประกาศว่าให้ต่างชาติที่อาศัยในมาเลเซียแบบผิดกฎหมาย ต้องเดินทางออกจากมาเลเซียภายในวันที่ 21 เมษายน 2564 หลังจากที่เขาบอกมีการผ่อนปรนมาให้หลายต่อหลายครั้ง ดังนั้นภาพที่เกิดขึ้นคนไทยไปทำงานที่มาเลเซียเยอะนะคะ จุดผ่อนปรนที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาตอนนี้ก็เลยมีการคุมเข้มมาตรการโควิด -19 แล้วก็เตรียมความพร้อมเรื่องการรับคนไทยกลับบ้านด้วยค่ะ